เปลี่ยนโช้คเจ็ดเป็นหมื่นโอ้โหมันต้องทำปิกอัพให้เป็นรถเก๋งอะผมบอกว่ามันขายฝัน ยกนิ้วนิดหน่อย รักษาช่วงล่างไว้ไม่ได้เค้นมันเยอะเก็บพื้นที่การทำงานของมันไว้แล้วก็ใส่ยางใหญ่แล้วก็ปาดแต่งตามล้อยางเดี๋ยวพี่มันจะเป็นรถที่ขับเฟี้ยวดีกว่าเราไปยกรถหนียางจนที่ช่วงล่างทำงานไม่ได้มันเท่จริงแต่ว่ารถขับไม่ดีสุดท้ายมันคือขับไม่ดีครับพี่ถ้าถามว่าอันไหนขับดีสุด standard พี่คือบ้านๆเนี่ยดีสุดเลยแต่ถ้าคนปกติใส่ไปเท่พี่มันเท่เลยเป็นโช้คที่ดูปรับง่ายแต่ว่าถ้าคนไม่เข้าใจคุณลงทะเล ครับสวัสดีครับผมแบงค์ครับเจ้าของร้าน บี เอ็น ที Racing ครับผมพุทธมณฑลสายเจ็ดฝั่งขาเข้ากรุงเทพครับถ้าออกมาจากกรุงเทพผมจะอยู่ฝั่งตรงข้ามแต่ถ้ากำลังเข้ากรุงเทพผมจะอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพเลยแบงค์ชาติกับหุ่นขี้ผึ้งมาครับผมริมถนนใหญ่เลยพี่ตอนนี้หลักๆคือเป็นโช้คอัพของ Profender แล้วครับเป็นศูนย์ของ Profender ครับผมที่สามารถซ่อมเซต service ได้แล้วก็ขายโช้ค Profender ได้ครับพี่
ถ้าไม่ใส่ที่นี่แล้วมาซ่อมเซ็ต service ที่นี่ได้ปะ
ได้หมดพี่รับหมดขอให้เป็นโช้ค Profender ครับได้หมด
อ่า
คือถ้ายี่ห้ออื่นเราไม่ได้ทำครับเราโตมา Profender เราทำ Profender แบรนด์เดียวครับพี่ตอนนี้มีหกห้อยรวมลิฟต์ตั้งศูนย์พื้นที่ในการทำงานผมชอบแบบกว้างๆคนส่วนใหญ่ถามว่าทำไมลงลิฟต์แค่นี้ คืออยากให้เด็กลูกน้องเราเนี่ยมันเดินวนลิฟต์ได้แบบกว้างๆมี area ในการทำงานเมื่อก่อนเคยอยู่ที่แบบว่าพื้นที่มันจำกัดอะแล้วขาลิฟต์มันชนกันเงี้ยมันมันเดินอ้อมไปอ้อมมาลำบากครับทำงานลำบากครับพี่ตรง area ตรงเนี้ยที่ใส่กระจกไว้เพราะว่าตั้งใจแบบลูกค้าเดินขึ้นไปขึ้นมาแบบมองเห็นลูกน้องเราทำงานได้เลยครับพี่
เจ้ารถผมครับพี่วันนี้
ครับโช้คแน่นอนครับตั้งใจว่ายกหน้าอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วไม่อยากยกเยอะมากเพราะว่ารถพี่เองตั้งโปรแกรมไว้จะใส่ยางใหญ่นะครับผมอยากแนะนำว่ายกนิ้วนิดหน่อยรักษาช่วงล่างไว้ไม่ได้เค้นมันเยอะเก็บพื้นที่การทำงานของมันไว้แล้วก็ใส่ยางใหญ่แล้วก็ปาดแต่งตามล้อยางเดี๋ยวพี่มันจะเป็นรถที่ขับเฟี้ยวดีกว่าเราไปยกรถหนียางจนที่ช่วงล่างทำงานไม่ได้มันเท่จริงแต่ว่าทำงานสะดวกขึ้นแต่รถขับไม่ดีสุดท้ายมันคือขับไม่ดีครับพี่หน้าหนึ่งนิ้วเลยเพราะดูจากสายตาเนี่ยด้านหลังสูงกว่าด้านหน้าอยู่ประมาณนิ้วกว่าๆอยู่แล้วของพี่เป็น sub tank แน่นอนครับผมเพราะว่าด้านหน้าพี่เป็น torsion bar ซึ่งมันไม่มีสปริงอยู่แล้วมันเป็น torsion bar ก็เป็น sub tank มันจะอาจจะเป็นรูปแบบสายแล้วยึด sub tank ไว้ที่เข้ากับ body แต่ด้านหลังเป็น piggyback เลยพี่เป็น piggyback แบบตัวนั้นเลย piggyback ที่กระบอก sub tank กระบอกโช้คมันเกาะคู่กัน
อ่า
อ่าแล้วก็ปรับได้พี่
อ๋อนี่เลยนะ
ใช่ครับมีกระบอก body อลูมิเนียมอย่างนี้เลยครับข้อดีของโช้ครุ่นนี้ก็เป็น monotube ก่อนถ้าแบบพื้นฐานเลยคือเป็น monotube ซึ่งลูกสูบจะใหญ่กว่าโช้คติดรถเดิมๆโช้คติดรถเดิมๆทั่วไปแบบว่าตั้งแต่รุ่นเก่าๆส่วนใหญ่จะเป็นโช้คกึ่งแก๊สหรือเป็นโช้ค twin หรือถ้าเก่าแบบยุค ยี่สิบสามสิบ ปีหลังมันก็จะเป็นโช้คน้ำมันล้วนอ่าที่เราเรียกกันโช้คน้ำมันโช้คน้ำมันอ่ะแล้วก็เทคโนโลยีมันก็ผ่านไปก็เขาใส่ไนโตรเจนผสมเขาเราจะเรียกเป็นโช้คกึ่งแก๊สแต่อันนี้ใหม่กว่าคือเป็น monotube ข้อดีมันคือเสียซ่อมได้เลยแล้วก็อีกอันหนึ่งข้อดีของมันคือเราสามารถ จับเซตหรือว่าที่ทุกคนเข้าใจว่าเรียกดีวาวกันปรับปรับ feeling ตามตามลักษณะรถที่หลังจากเราตกแต่งหรือดัดแปลงไว้พี่เดิมๆสมมุติว่ารถพี่ condition เดิมๆเลยนะเดิมล้อยางนิดหน่อยแบบไม่ได้ยกมากอะไรมากอย่างเงี้ยโช้คของ Profender เองโรงงานอ่ะมันผ่านการทดสอบมา ถูกเซตมาแล้วระดับหนึ่งขั้นที่แบบว่าเซตกันมาหนักมากเพื่อที่แบบรองรับรถรุ่นนั้นๆเพราะว่า Profender ไม่ได้ขายโช้ครุ่นเดียวกันแล้ว custom เหมือนกันทั่วไปเขาเขาจะมีความหนืดหรือแรงต้านหรือโช้คแต่ละรุ่นแยกรุ่นไปต่างๆกันเลยเฉพาะรุ่นของเขาเลยหลังจากการติดตั้งจะเปลี่ยนโช้ค
ครับ
feeling บนรถจาก feeling คนขับเนี่ยเปลี่ยนแน่นอนพี่เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นผมกล้าบอกเลยว่า
อ่า
เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คือเห็นได้ชัดเป็นอุปกรณ์แต่งรถที่สัมผัสได้
อ่า
จริงจังพี่โดยที่ไม่ต้องมโนรถกระบะที่ยกสองทำไมถึงต้องเปลี่ยนโช้คจำเป็นต้องเปลี่ยนครับพี่คืออย่างแรกเลยคนมองเป็นเรื่องของ feeling เรื่องของความปลอดภัยไว้ก่อนพี่
อ่า
สองถ้าตกแต่งรถกระบะปิกอัพก็จะเป็นแนวยกสูงใช่ไหมพี่หรือว่าโหลดเตี้ยโช้คเดิมเนี่ยความยาวโช้คมันอาจจะไม่พอสำหรับการยกสองนิ้ว
ครับ
ถ้าการการยกสองนิ้วเราอาจจะต้องมีความยาวมากกว่าปกติรถเดิมๆเพื่อระยะยืดระยะอะไรเงี้ยรองรับการยกสองนิ้วถ้าถามว่าโช้คเดิมยกได้ไหมได้ครับแต่ว่ามีข้อจำกัดอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วไม่เกินนี้หรือนิ้วครึ่งก็ได้แต่ก็จะมีอาการบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะเกิดขึ้น
อ่า
อ่าในบางจังหวะถ้าถ้าถามว่าได้ไหมได้ถ้ารถเดิมๆทั่วไปนิ้วหนึ่งยกได้เลย
ครับ
แต่มันก็จะมีข้อจำกัดกระบะปิกอัพทุกวันนี้ด้านหน้ามันจะเป็นปีกนกใช่ไหมพี่เป็น
อ่า
double ปีกนกอะไรอย่างเงี้ยครับผมโช้คเดิมๆไม่สามารถยกได้เลยโดยตัวมันเองเพราะว่ามันไม่มี strut ปรับเกลียวหรือว่า spacer รองสปริงหรือการยกวิธีแรกที่แบบประหยัดและถูกที่สุดคือการหนุน spacer หรือรองก้อนหัวโช้คก็เลือกตามความสูงไปพี่อันนั้นเป็นวิธียกที่ถูกต้องแต่ก็ต้องมีข้อจำกัดว่าได้ขนาดไหน
รถกระบะเดิมๆพี่
ครับ
feel มันเป็นยังไงอ่ะก่อนจะใส่โช้ค
บางรุ่นเลยออกมาจากเดิมโรงงานเลยขับดีอยู่แล้วดีไม่น่าเกลียดเลยมี
ใช่อ่ะอ่ะเช่นนะเช่น
ใช่ ฟอร์ดฟอร์ดดีสุดเลยในตลาดลองมาผมให้เป็นเครดิตของพวกโตโยต้ากับอีซูซุแต่มันก็มีสิ่งที่ดีกว่าคือโช้คอีกเนี่ยแหละพี่
อ่า อ่า
มันสามารถทำได้เพราะโดยระบบโช้คเองที่ดีกว่าเปลี่ยน feeling ได้พี่โดยที่ไม่ต้องมโนกับอย่างเช่นรถบางรุ่นอ่ะฟอร์ดขับมาดีอยู่เลยแต่โตโยต้าบางรุ่นก็ดีเลยก็มีคือแบบกระเด้งกระดอนอะไรอย่างเงี้ยโตโยต้าบางรุ่นอ่ะด้านหลังแข็งมาเลยเขาออกแบบมาในเชิงพาณิชย์รองรับการบรรทุกแต่ลักษณะการใช้งานของคนที่ใช้รถทั่วไปอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะเป็นรถครอบครัวแบบเที่ยวได้ขนของได้ คนพวกนั้นก็จะแบบมาทำการเปลี่ยนโช้คหรือการ modify เพื่อให้รถมันนิ่มขึ้นนั่นเองพี่สมมติว่าพี่ออกออกรถมาในเชิงพาณิชย์แล้วคือมันแบกไปกลับอยู่แล้วพวกนี้อาจจะได้เลยโดยที่ไม่ต้องแต่งมาเลยใส่น้ำหนักเข้าไปคือวิ่งได้เลย
ครับ
เดิมโรงงานวิ่งได้เลยแต่ถ้าคนออกรถมาเพื่อใช้ในบ้านๆรถครอบครัวบรรทุกนิดหน่อยเงี้ยอาจจะต้องหาอุปกรณ์เสริมของพวกโช้คพวกนี้เปลี่ยนเพื่อ feeling ที่
อ๋อผมเข้าใจแล้ว
นิ่มนวลกว่าผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยรถกระบะบางรุ่นออกแบบมาบรรทุกเลยคุณคุณขับรถเปล่าคือแม่งแข็งกว่ารถปกติใส่ของมาแล้วคือนิ่มไงพี่มีน้ำหนักถ่วงนิ่มขึ้นแน่นอน
อ่าฮะ
อ่ะก็จะขับดีในย่านนั้น
อ่า
อ่าแต่ถ้าตัวเปล่าเราก็ต้องมาดูเรื่องระบบรองรับหนักหรือโช้คอัพเนี่ยเป็นตัวช่วยเพื่อที่จะทำให้มันนิ่มนวลขึ้นก็จะมีรถอีกรุ่นหนึ่งที่ย้วยมาตั้งแต่เกิดย้วยคือโคลงเคงอะพี่
นะฮะ
อ่าโคลงเคงอาจจะโยกไปโยกมาอะไรอย่างเงี้ยอ่าซ้ายขวาแบบเบรกแล้วก็พืออะไรอย่างเงี้ยพวกที่ชอบขับเร็วก็ไม่ชอบก็ไม่ชอบ
ซ้ายขวาอย่างเงี้ย
feeling นั้นผมว่าปาเจโร่ไอตัวนิ้วปลาเนี่ยปาเจโร่เนี่ยมันโคตรนิ่มเลยเป็นรถที่นิ่มนวลมากถ้าคนแบบบ้านๆไม่ได้ขับเร็วนะเป็นรถที่ขับดีมากแต่ปาเจโร่เป็นรถที่ ชอบเอามาแต่งกัน แล้วส่วนใหญ่ผมเห็นบนท้องถนนก็จะขับเร็วกันเพราะคนกลุ่มนี้แหละที่จะหาโช้คเปลี่ยน คือ Profender ทำมาปุ๊บคนที่หาโช้ค Profender มาใส่ในปาเจโร่แทบจะไม่มีที่นิ่มกว่าเดิมเลยนะ Profender ทำ firm ขึ้นเลย กระชับขึ้นพอรถเดิมๆย้วยมาอยู่แล้ว แล้วก็ต้องมองการใช้งานเป็นหลักพี่ฟอยจูนลักษณะเป็นไงรถเดิมๆดีเลย ใช้งานแบบปกติบ้านๆโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเป็นรถที่ดีเลย และทนด้วยแต่ฟอยจูนเขาก็จะมีปัญหาเรื่องกระเด้งกระดอน
จริงๆไม่ต้องทำ
ถ้าถามว่าไปเทียบกับปาเจโร่อย่างเงี้ยปาเจโร่ปาเจโร่นุ่มกว่าเยอะพี่
เอาละ
นุ่มกว่าเยอะ แต่ถ้าในช่วงที่ขับเร็วฟอยจูนทำได้ดีกว่า
อ่า
แต่ก็จะมีคนที่ชอบรูปลักษณ์ฟอยจูนแต่ไม่ชอบใน feeling ของ Fortuner ก็มีเพราะว่าอาจจะสะเทือนกว่าปาเจโร่การเปลี่ยนโช้คไปก็นิ่มนวลขึ้น แต่ว่าไอ้โช้คพวกเนี้ยมันก็จะทำให้เปลี่ยน feeling รถให้ทรงตัวได้ดีขึ้น
รูปแบบการยกสูงครับพี่มีแบบไหนบ้างครับ
มีแบบไหนบ้างปิกอัพด้านหลังเป็นแหนบด้านหน้าก็จะมีรถปีกนกกับรถ torsion bar ถ้ารูปแบบการยกสูงเรามองอย่างด้านหลังก่อนพี่ ถ้าด้านหลังเนี่ยอย่างรถตัว gen เดียวๆกับพี่เลยเนี่ยอ่ามันก็จะเป็นแหนบใต้เพลา
เพลา
อันนี้คือเพลา
อ่าฮะ
อ่าแล้วอันนี้คือแหนบมันจะอยู่ใต้ล่างอ่าอยู่ใต้เพลาอย่างนี้พี่สองวิธีที่เราจะทำกันคือการเปลี่ยนตรงเตง
อ๋ออยู่ใต้เพลา ฮะ อือฮึ
ตรงเตงคือตัวนี้ อ่าตัวนี้
อ่า
ไอตัวที่ยึดกับแหนบเนี่ยพี่ ทำให้มันยาวขึ้น
ขึ้น
ก็จะสูงขึ้นไหมดันคัสซีขึ้นไปแล้ววิธีที่สองคือการเพิ่มแหนบ เราจะเรียกกันว่าเป็นแหนบ add leaf แต่ไม่ใช่แหนบบรรทุกนะ
ครับ
add leaf ก็คือจะเป็นแหนบบางๆเนี่ยห่อขึ้นมาอีก ซึ่งมันจะเพิ่มอ่าเป็นการเพิ่มค่า K หรือความหนาไป มันก็จะดีดห่อแหนบชุดนี้ขึ้นมา มันก็ดีดคัสซีขึ้นอีก อันนี้ก็คือวิธีที่สองหลัก
หลักการเดียวกันคือทำให้ตรงเนี้ยมันงอขึ้น
ๆ ใช่
ให้สูงขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ให้สูงขึ้น อันนี้คือสองวิธีหลักๆ ในรถ body อย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ช่วงล่างแบบนี้แต่ถ้าเป็นปิกอัพรุ่นใหม่ซึ่งมันจะสูงกว่านี้แหละ
อ่าฮะ
อย่างเช่นพวก Toyota หรือ Isuzu Ford รุ่นใหม่ มันก็จะเป็นแหนบบนเพลาไอแหนบตัวนี้ก็ขึ้นไปอยู่บนเพลาความสูงเดิมโรงงานก็จะสูงกว่ารถพวกนี้อยู่แล้วอ่าครับผมไอพวกนั้นก็จะมีสองวิธีเหมือนกันคือแหนบกับก้อนรอง
อืม อ่าฮะ
สามวิธีด้วยตรงเตงก็ได้
อ่า
ก็แล้วแต่วิธีคนถนัดว่าจะใช้แบบไหน
อ่าฮะ
ส่วนตัวถ้าเป็นอย่างนี้ผมก็จะเป็นแหนบแผ่นบางถ้ายกจริงๆนั้น ด้านหลังผมชอบใช้อะไรลีฟแต่ถ้าเป็นตัวใหม่นี้สำหรับแหนบบนเพลาผมใช้เป็นก้อนรอง ส่วนตัวชอบเลยเพราะก้อนรองอ่ะมันอ่าก้อนรองมันก็จะมีความสูงให้เลือก มี หนึ่ง นิ้ว หนึ่งจุดห้า สอง นิ้ว สอง นิ้วครึ่งอะไรเงี้ยมีหมดพี่ แล้วก็อย่างอย่างที่สองคือก้อนรองเนี่ยมันจะได้เรื่องของความแข็งแรงแต่ต้องเป็นก้อนตันนะ มันก็จะมีก้อนโป่งๆแบบที่อ่ารถกระบะโหลดช่อมาใส่กัน แต่ว่าถ้าเป็นก้อนสี่สี่ซึ่งมันจะปรับองศามาแล้วก็ตันรองรับการบรรทุกได้เหมือนเดิม โครงสร้างการแข็งแรงความแข็งแรงได้เหมือนเดิม แล้วก็ มีตัวเลือกให้ด้วยว่าจะเอาความหนาเท่าไหร่ครับผมสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันไม่ได้เป็นการเปลี่ยนค่าเคแหนบก็ยังเป็นโครงสร้างแหนบเดิมๆหลังผม standard
อ๋อเหรอ
อ่าหลัง standard ยกหน้านิดหน่อยพี่
ก็จะดูหน้าดูสูงนะ
อ่าใช่หน้าดูสูงเพราะว่าถ้าถ้าคุยเรื่องของตระกูล Hilux หรือโตโยต้าเนี่ย
อ่าฮะ
หน้ามันจะทิ่มอยู่แล้ว เฉลี่ยโดยรวมเลยประมาณสองนิ้วต่างจากหลัง อ่าเราก็ยกหน้าอยู่ประมาณหนึ่งนิ้ว หนึ่งจุดห้า อยู่ประมาณนี้ โดยส่วนใหญ่ส่วนตัวที่ผมทำเลยนะ
อ่า
ดีแม็ก ก็ได้ก็นิ้วก็กว่าเหมือนกันสองนิ้วเหมือนกัน
อ่าฮะ
หน้าทิ่มถ้าพี่สังเกตรถเดิมโรงงานหน้ามันจะทิ่มกับหลังเลยเพราะว่าเขาอ้างอิงมาจากว่า
อ่า
มันเป็นรถเชิงพาณิชย์พี่เวลาบรรทุกของไฟมันจะได้ไม่เชิด ขึ้นเขาเราต้องทำหน้าต่ำกว่าแต่ถ้าเอามารถใช้งานอย่างเงี้ยแต่งแบบเนี้ยเราอย่างแรกเลยเราไม่ค่อยได้บรรทุกเราสามารถยกหน้าขึ้นได้โดยที่ยังไม่สูงกว่าหลังอ่ะก็ไม่ได้ส่งผลต่อการใช้งานชีวิตประจำวันสองนิ้วขึ้นไปเป็นยังไงสองนิ้วขึ้นไปอาการมาอาการที่จะเกิดขึ้นหลังจากเกินสองนิ้วขึ้นไปเช่นระยะยืดไม่พอรถมันจะมีสามารถล้อยุบเข้าไปในรถได้และยืดออกได้ใช่ไหมพี่สมมติว่ายกตัวอย่างเช่นรถเดิมๆอ่ะรถสามารถ ยืดได้จากตอนจอดเนี่ยแล้วเรายกรถออกมาหรือว่าล้อตกหลุมขึ้นมาเนี่ยมันมีอยู่สี่นิ้วยืดได้จากตอนจอดเนี่ยตกหลุมไปมันสามารถยืดได้สี่นิ้วถ้าพี่ยกรถสูงขึ้นเนี่ยเท่ากับมันเสียระยะยืดไปสองนิ้วแล้วพี่จะเหลือระยะยืดแค่รองรับการตกหลุมแค่สองนิ้วจากเดิมที่สี่เหลือสองมันจะสู้รถ standard เริ่มสู้รถ standard ไปได้แล้วพอระยะยืดในการตกหลุมมันมีน้อยเวลาตกหลุมไปปุ๊บถ้าหลุมนั้นอะเอาคิดตามตัวเลขง่ายๆเลยลึกกว่าสองนิ้วอะ
อืม
เท่ากับหลังจากสองนิ้วขึ้นไปอ่ะมันดึงรถพี่ตกหลุมลงไปด้วยผมเปลี่ยนโจทย์นะพี่ยกเป็นสามนิ้ว
อ่า
พี่เลยระยะยืดเท่าไหร่หนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วมันไม่พอต่อการใช้งานพี่
อ่าฮะ
เพราะหลุมเมืองไทยมันมากกว่าหนึ่งนิ้วอยู่แล้วถ้าพี่ยกเกินสองนิ้วขึ้นไประยะยืดไม่พอสิ่งที่พี่จะเจอเอฟเฟกต์ตอนขับขี่มันจะเกิดขึ้นเราจะเรียกว่าอาการกระชากตกหลุมแล้วมันจะดังตึ้งตึ้งตึ้งจากอาการหน้ารถแล้วแต่ว่าระยะยืดล้อหน้าหรือล้อหลังหรือไม่พอครึ่งก้างครึ่งเวลาขึ้นลู่หน้ามันก็ดึงหน้ารถตึ้งลงไปก็จะมีอาจจะมีเสียงถ้าลู่หน้าที่ใหญ่หน่อยหรือหลุมที่ใหญ่หน่อยก็จะมีเสียงตึ้งเลยมีวิธีเดียวพี่เดาความสูงลงต่อให้พี่ใส่โช้คยาวไปเลยนะยาวเผื่อสองนิ้วเผื่อสามนิ้วอะแต่พี่อย่าลืมบนรถมันมีจุดหมุนเช่นปีกนกบนปีกนกล่างสุดท้ายมันสุดที่ตัวมันเองสุดที่ช่วงล่างมันเองต่อให้พี่ใส่โช้คยาวไม่มีผลนะสุดที่มุมปีกนกสุดอะไรเงี้ยมันก็ไม่สามารถยืดลงมาได้เราใส่โช้คยาวไปเผลอๆมีแต่ผลเสียกับรถขับสี่ถ้าถามว่าอันไหนขับดีสุด
อ่า
standard พี่คือบ้านๆเนี่ยดีสุดเลยอันนี้
อ่า
feeling ที่ได้แบบใช้งานแบบปกติเหมือนโรงงานให้มาเลยหนึ่งนิ้วใช้งานได้โดยที่ไม่มีปัญหา
อ่า
แล้วก็ยังไม่เจอเอฟเฟกต์พวกนี้ถ้าเราจะแต่งอ่ะเราก็ต้องรู้ข้อจำกัดของรถรุ่นนั้นๆพี่ว่ามันอยู่ใน range ไหนที่มันไม่สร้างปัญหาแล้วปลอดภัยที่สุด
อ่า
และขับใช้งานได้เหมือนเดิมอันนี้เป็นการดัดแปลงที่คนทำต้องรู้
อ่า
แล้วไม่สร้างปัญหาอันนี้คือดีที่สุดพี่ถ้าเตี้ยเกินไปข้อดีมันคือขึ้นรถง่ายก่อน ก้าวขาขึ้นรถบางคนชอบตัวถ้าคนตัวสูงอาจจะไม่ชอบถ้าคนตัวเตี้ยขึ้นรถง่ายแต่เรื่องของการใช้งานอาจจะไม่ดีมันอาจจะต้องระวังเรื่องขูดวัยรุ่นท้องลายอะไรวะละอ่าใช่พี่เรื่องขูดแค่แค่นั้นเองครับผมแล้วก็ถ้าเป็นเรื่อง feeling อ่ะ รถเตี้ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับการดัดแปลงต้องดูว่าเป็นรถกระบะหรือรถเก๋งมันก็ต้องดัดแปลงให้ถูกต้องอย่างเช่นถ้ารถกระบะไปถ้าทำเตี้ยแล้ว ช่วงล่างสามารถเตี้ยได้เตี้ยกว่าเดิมได้สามถึงสามสี่นิ้วเลยแต่ range ไหนดีที่สุดมันก็ไม่เกินสองนิ้วพี่เพราะว่าถ้ามากกว่านั้นอะระยะยุบมันจะติดคัสซีแหละคนก็เลยไปปัดเว้าคัสซีกันไปไปทำปีกนกกันเว้ากันอะไรอย่างเงี้ยพี่การดัดแปลงก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆอันนี้เป็นตัวเลขมาตรฐานเลยนะไม่ว่าจะยกหรือจะโหลดอะอยู่ใน range สองนิ้วสองนิ้วเนี่ยใช้งานได้ปกติแบบบ้านๆเลยเป็นคำถามที่เจอบ่อยถ้าผมยกแต่งแบบ โฟร์ wheel อ่ะรถผมจะโคลงเคงใช่ถ้าคุณคิดตามทฤษฎี ซี จี มันสูงขึ้นรถสูงขึ้นอ่ะมันอาจจะต้องโยกเป็นธรรมดาผมกล้าพูดนะตรงนี้เลยสำหรับคนที่เคยยกไปหรืออาจจะยังไม่ได้ยกฟังตรงนี้ได้เลยพี่ว่าการยกขึ้นนิ้วหนึ่งสองนิ้วอ่ะ มันเห็นนะ แต่อาจจะแยกแยกไม่ออกเลยถ้าคุณจับ feeling ไม่ได้ขนาดนั้นอะ
อืม
คือการยกหนึ่งนิ้วดัดแปลงจาก standard โยกเยอะไหมแทบแยกไม่ออกเพราะลักษณะการยกคืออย่างแรกเลยเราเปลี่ยนโช้คช่วย
อ่ะ
คือโช้คโช้คช่วยเนี่ยมันมันมันสร้าง feeling ที่ดีกว่าเดิมและลดอาการโคลงอยู่แล้วพี่ในลักษณะที่ยก หนึ่งถึงสอง นิ้วอะผมมองว่ามันไม่ได้แตกต่างขนาดที่จะรู้สึกได้อะไรขนาดนั้น
ครับ
เรื่องของการโคลงเคงจากลักษณะที่ยกสูงขึ้นรถแบบไหนควรเปลี่ยนโช้ครถเดิมๆโรงงานอะที่เราออกแบบมาให้เราขับอะเดิมขับได้เลยพี่ถ้าคุณพอใจแค่นั้นขับได้คือเอาเอางี้ว่าก่อนที่ผมมาทำ Profender
อ่า
ผมก็ทำมีรถขับเหมือนกันเลยครับโช้คไม่เคยเปลี่ยนสักคันเลยแต่พอได้มารู้จักอะเออเปลี่ยนแล้วมันดีกว่ามันมีของที่ดีกว่ามันเป็นของตกแต่งที่เปลี่ยนแล้วรู้สึกได้โดยที่ไม่ต้อง mono เลย
อ่า
อ่าครับผมและดีขึ้นกว่าเดิมด้วยขับดีขึ้นแน่นอนพี่ก็ก็ต้องดูความจำเป็นของเรื่องของการแต่งพี่อันนี้เป็นห้องทำโช้คโดยตรงเลยพี่คือเราสามารถเซตได้รีวาลได้ซ่อมได้พี่จำเป็นต้องมีห้องที่ไว้ทำโช้คโดยตรงเลยพี่ห้องรื้อโช้คโดยตรงเลย
ครับ แต่ปกติ Profender เนี่ยถ้าเสียเนี่ยเปลี่ยนตัวใหม่ให้อยู่แล้ว
ในระยะรับประกันเนี่ยเขาเปลี่ยนให้แน่นอนเลยพี่คือหนึ่งปีสองหมื่นพี่ถ้าหลังจากนั้นอยู่ที่รุ่นพี่เสียแล้วโยนทิ้งมีเลยนั่นก็คือพวกโช้ค
เรามี
twin tube ที่ไม่สามารถซ่อม set service ได้มันจะเป็นโช้คระบบปิดไม่สามารถถอดออกมาเหมือนโช้ค mono ถ้าโช้ค mono เนี่ยมันจะคุ้มค่าเรื่องค่าใช้จ่ายตรงนี้แล้วพี่มันสามารถถอดออกมามีอะไรรอเลยทำไมเราเราไม่นิยมซ่อมกันย้อนหลังไปประมาณสักสิบปีที่แล้วอย่างเงี้ยร้านทำโช้คในเมืองไทยมันยังไม่ค่อยมีพี่มันก็จะเอาโช้คเดิมๆเนี่ยไปตัดเทมันออกเปลี่ยนซีลเชื่อมใหม่อย่างเงี้ยพี่เมื่อก่อนไม่มีโช้ค strut ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่ในการแปลงเงี้ยก็ต้องแบบไปเทน้ำมันออกใส่น้ำมันหนืดเพื่อเป็นการจูนโช้คในตัวเพื่อสร้างความหนืดมันอย่างเงี้ยแต่ข้อเสียของพวกนั้นนะคือมันสกปรกพี่คือเวลาพี่ตัดไปปุ๊บขี้เหล็กมันลงเชื่อมปิดระหว่างการประกอบเดี๋ยวปิดปุ๊บมันมันไม่ค่อยสะอาดถ้าไม่ซื้อใหม่สามารถซ่อมไม่ได้เลยแต่ต้องเป็น
อ่า
mono ขึ้นไปนะอ่าตัวที่สามารถซ่อมได้ขึ้นไปทำได้หมดพี่
แต่มีค่าใช้จ่าย
มีมีแน่นอนเนี่ยไม่ได้แพงพี่ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการรื้อ
อือฮึ
การรื้อเนี่ยรื้อลงมาทำเนี่ยพี่แล้วก็เปิดซ่อมโช้คแล้วก็อะไร อะไรเล็กๆน้อยๆที่ซ่อมตัวโช้คพวกซีลน้ำมงน้ำมันโช้คอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ครับพี่โช้คถึงจะเริ่มมีอาการแบบ
ถ้าใช้คำว่าเสื่อมผมบอกเลยว่านานโช้คเสื่อมเป็น feeling ที่แยกได้ยากมากเพราะว่าอุปกรณ์ช่วงล่างมันก็จะไปตามด้วยโช้คเสื่อมง่ายที่สุดสังเกตด้วยตาเปล่าคือมันรั่วไหมพี่ถ้ารั่วมีน้ำมันออกมาอะไรง่ายๆเลยละกันง่ายๆเลยคืออันนั้นต้องซ่อมแล้วอะไรเงี้ยมันไม่มีแบบรั่วตกใจกับไม่ตกใจซึมๆใน step ที่ยังใช้งานได้อยู่อันนั้นไม่ต้องตกใจพี่ไม่ได้สร้างอันตรายเลยพี่กับรั่วแบบคือรั่วอาบเลย
อ่า
รั่วเปียกเลยแบบหยดก็มีอันนั้นคือก็ควรจะรีบหน่อยพี่รีบซ่อมหน่อยครับผม feeling การขับขี่ถ้ารั่วอาบอันนั้นเห็นได้ชัดอาจจะแบบยุบเร็วไปข้างนึงเลยอันนั้นชัดเลยคนทั่วไปก็สังเกตได้แต่ถ้าแบบซึมๆเนี้ยผมคิดว่าแยกไม่ออกกับอีกอันนึงสำหรับโช้คที่มันเสียซ่อมได้ถ้าคนแบบอยากมารีวิวใหม่เนี่ยก็คิดว่าแสนโลบวกลบเนี่ยว่างตอนไหนก็มาสามารถทำได้แสนกิโลอ่ะมันสามารถ overhaul ได้พี่พูดง่ายๆว่าทำโช้คให้เหมือนใหม่การเปลี่ยนน้ำมันการเปลี่ยนซีลคือ recheck ไปในตัวพี่โดยที่พี่ไม่ต้องลุ้นวันข้างหน้าว่ามันจะรั่วไหมเหมือน overhaul เครื่องยนต์อ่ะพี่ถึงถึงกิโลมันแล้วก็ทำทีหนึ่งต้นละพันกว่าๆไม่แพงพี่ต้นละพันกว่าแต่ก็อยู่ที่ gen โช้คด้วยนะพี่อย่างอย่างส่วนตัวผมทำอ่ะถ้าโช้ค เจ็ดแปด ปีที่แล้วอ่ะอาจจะ ค่าใช้จ่ายอาจเยอะหน่อยเพราะผมอาจจะมีเปลี่ยนอะไรบางตัวที่อยากเปลี่ยนให้เลยรุ่นใหม่เลยแล้วรอบหน้าถ้าพี่มาซ่อมกับผมคือแม่งง่ายเลยแล้วก็ค่าใช้จ่ายจะไม่เท่าในรอบนี้คือถูกกว่าพี่เอาง่ายๆรถส่วนตัวผมยังไม่รื้อออกมาทำเลยมันนานอ่ะเมื่อไหร่มันจะครบไม่รู้ว่าชีวิตประจำวันมันใช้รถอยู่นิดเดียวแล้วก็อีกอีกเคสหนึ่งประมาณสักให้สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นการจูนแหละเนี่ยเดี๋ยวเริ่มมาแล้วพี่เดี๋ยวก็มีเริ่มซ่อมเริ่มอะไรมาหรือเสียจากอุบัติเหตุเงี้ยก็มีถ้าแกนงอสามารถเปลี่ยนได้แต่ขออย่างเดียวกระบอกอย่าบุบถ้าเป็นโช้ค mono ถ้ากระบอกบุบปุ๊บมันจะเป็นอาการขัดของตัวโช้คเลยข้อดีเหรอถ้าผมมองหลักเลยโรงงานมันอยู่ในไทยพี่มันสามารถเรื่อง warranty เคลมได้อะไรง่ายได้อย่างไวเลยเบอร์อะไรเร็วเสียซ่อมได้คือการเคลมเงี้ยโทรไปเอ้ยพี่โช้คเป็นปัญหาเงี้ยมีปัญหาเงี้ยคือผมดูแล้วมันเป็นที่โช้คแน่นอนปุ๊บเขาเคลมให้เลยแต่ก็ต้องทำตามกฎนะพี่ต้องเสียจริงแล้วก็หลังจากการติดตั้งพี่ต้องลงทะเบียนรับประกันด้วย อยู่ใน warranty แต่ถ้าพี่พี่ไม่ลงรับทะเบียนรับประกันเงี้ยคือมันก็จะมีปัญหาเรื่องการเคลมหน่อยซึ่งอายุการรับประกันพี่อาจจะสั้นลงหรือในกรณีการเคลมก็อาจจะยากอะไรอย่างเงี้ยพี่คือจริงๆอ่ะ Profender มีโช้คแปลกๆอยู่ในโรงงานเยอะเลยแต่มันอยู่ต่างประเทศพี่โช้คแปลกแบบเทคโนโลยีโหดๆเยอะมากพี่มีซีรีส์ให้เลือกเยอะตั้งแต่โช้คหลัก เจ็ดแปดร้อย บาทอะพี่มีเลยโช้คเขาเรียกว่าโช้คทดแทนของเดิมโช้คพี่หน้าต่างไง Profender มีหน้าต่างกันเลยใช่สี่ต้นรวมติดตั้งเนี่ยประมาณ สามสี่พัน บาทเนี่ยเป็นโช้คทั้งหมดของ Profender ที่มีจำหน่ายนะวันนี้อย่างเงี้ยก็เราเรียกว่าเป็นอัปเกรดแหละ
อ๋อเหรอ
คือ แต่เป็นสไตล์โช้คเดิมระบบเดียวกันแต่สามารถปรับได้แต่เขา Profender ทำมาให้กระบอกใหญ่กว่าลูกสูบใหญ่กว่าคืออัปเกรดจากโช้คเดิมอะพี่ง่ายๆใส่เข้าไปก็ดีกว่าโช้คเดิมอ่ะ
ถ้าอยากจะแต่งปรับแต่งแล้วเริ่มที่ตัวนี้ก่อนได้
ใช่ครับอันนี้ twin ปรับสี่เราเรามันชื่อรุ่นเลยปรับสี่ระดับเอารุ่นหลักๆที่เราทำเลยพี่โช้ค mono เนี่ยไอตัวเนี้ยที่เสียซ่อมได้ที่แบบยังไม่ได้มีฟังฟังก์ชันอะไรแต่
นะ
feeling ชัดเจนเนี่ยโช้คอย่างเงี้ยมันไม่สามารถซ่อมได้ทิ้งอย่างเดียวเราเราไม่เราไม่นิยมซ่อมแต่บางคนก็เอาไปซ่อมกันนะแต่ผมว่ามันยุกยิกแล้วไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ยพี่มองไงมันปิด
ไม่ควร อ๋อปิดตาย
อย่างเงี้ยปิดเนี่ยมันพับมาเลยมันพับเหล็กปิดมาเลยอย่างเงี้ย
อือ
ครับแต่อย่างเงี้ยมันเป็น insert มันสามารถมันทุกอย่างมันเป็นเกลียวมันเป็น insert มันสามารถถอดออกได้ คือถ้า mono ตัวเริ่มต้นอ่ะมันจะมันจะยังไม่มีพวก adjustable แบบ sub tank อย่างเงี้ย
อ่า
แต่ในการปรับมันคือมันจะต้องสามารถออกมาจูนใหม่ได้ relieving valve ใหม่ได้คือ revalve แล้วพี่ก็ปรับในตัวครับ แต่ถ้าเป็น mono มันจะต้องมี sub tank อย่างงี้มันถึงจะปรับแข็งอ่อนได้ คือเมื่อก่อนอ่ะเขาจะบอกว่า mono แม่งแข็งใช่พี่จริงๆเมื่อก่อนแม่งใช่ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ คือ mono สามารถทำให้นุ่มได้ถัดจากตัวเนี้ยแบบยังไม่มี sub tank ก็ขึ้นมาเป็น sub tank
อ่าฮะ
อ่าขึ้นมาเป็น sub tank แบบปรับได้ปรับได้ไประดับเนี้ยพี่
อ่าฮะอ๋อ
อ่าแต่แต่ยังในอยู่ในซีรีส์เขาเรียกว่า สองจุดศูนย์ อันนี้ สองจุดศูนย์ คือ mono สองนิ้วอ่ะพี่แต่ลูกสูบอ่ะมันจะอยู่ที่
อืม
สี่สิบหก มิล แล้วก็ถัดมาคือตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่คือซีรีส์ สองจุดห้า อย่างงี้ อันนี้ใหญ่กว่าเยอะพี่ ก็ถัดมาอันนี้ก็จะเป็นพวกตระกูล โอ อี Performance
อืม ครับ
หรือ Tune Series อย่างเงี้ยแต่ขนาดความใหญ่เท่ากัน ชื่อรุ่นมันก็แตกต่างกันไปด้วยฟังก์ชัน Tune มันก็จะเป็น two way
อืม
ถ้า โอ อี มันก็จะเป็น way เดียว two way ก็คือปรับที่แกนได้แล้วปรับที่ sub tank ได้ อันนี้คือ
ปรับที่แกนกับปรับที่จักแร้งต่างกันยังไงอะ
ต่างกันครับผมที่ sub tank เป็น compression ขายุบขายุบจังหวะรถยุบเนี่ยอันเนี้ยเด้งเด้งก็คือยืดอะพี่ตอนยืดเนี่ยเราจะเรียกว่า
อ่าฮะ
rebound เนี่ยที่แกนส่วนใหญ่จะอยู่ที่แกนละเอียด
ก็ถือว่าละเอียดระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งระดับหนึ่งก็มีตัวที่ละเอียดกว่านี้ก็คือตัวนี้
อะไร
อ่ะตัวนี้คือ
อ๋อ
สุดในรุ่นแล้ว bypass bypass คือเราจะเรียกว่าเป็น external เอ๊ะ
โอ้เห็นผมเห็นเบนซ์ใส่อยู่เนี่ย
เออเนี่ยพี่เบนซ์ขายโคตรดี external หมายความว่าเราสามารถปรับได้อยู่ข้างนอก มันก็จะมีแบบ internal bypass ซึ่งมันไม่สามารถปรับได้
อ่า
ระบบเดียวกัน system ของมันที่เราเรียกว่า bypass มันจะอยู่ข้างในโช้คถ้า
ถ้าจะปรับต้องรื้อ
ต้องรื้อต้องรื้อโช้คเท่านั้น มันต้องรื้อเอามาจูนเท่านั้น อันนั้นคือ internal แต่ X อ่ะเราสามารถเลือกได้เลย ปรับจากข้างนอก มือหมุนเนี่ยพี่
จำนวนขาปรับเนี่ยเท่ากันไหมพี่ขา
โอ้อันนี้ละเอียดกว่าเยอะพี่ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ายุบอย่างเดียวแปดระดับที่ครอบคลุมทั้งย่าน สมมติว่าพี่ปรับเนี้ยมันก็เป็น stage เดียวทั้งตัว
อืม
แต่ไอเนี้ยมันมีหลาย stage หลาย stage หมายความว่าแยกท่อออกมา อย่างตัวเนี้ยยุบได้สองท่อ
อ่าฮะ
ยืดได้ท่อหนึ่ง แต่จริง ๆ แล้วว่าถ้าแบบใน racing โช้คจริงๆมันมีหลายท่อพี่
อ่าฮะอ่าฮะ
อย่างส่วนตัวที่เคยใส่ทำอยู่ในรถแข่งอย่างเงี้ยมันสามท่อ ผมเคยทำห้าท่อไปใส่อยู่ในรถแข่งก็มี ละเอียดแต่ข้อเสียของมันมีมันต้องอยู่กับคนที่เข้าใจง่าย เข้าใจเรื่องรถและแยก feeling ได้เก่งระดับหนึ่ง แต่ถ้าคนปกติใส่ไปเท่พี่มันเท่เลย แต่คุณอาจจะหา feeling ให้ตัวเองเยอะ เป็นโช้คที่ดูปรับง่าย แต่ว่าถ้าคนไม่เข้าใจคุณลงทะเล บางคนแบบฝันไว้เลยว่าเอ้ยเปลี่ยนโช้คเจ็ดเป็นหมื่นโอ้โหมันต้องทำปิกอัพให้เป็นรถเก๋งอะผมบอกว่ามันขายฝัน คือปิกอัพมันก็ยังปิกอัพแต่ว่ามันก็จะดีระดับหนึ่ง มันก็จะมีขีดขีดจำกัดของมันว่ามันอยู่ประมาณไหน มี limit ของมันว่าประมาณไหน เอ้ยแปดหมื่นแล้วเหมือนรถเก๋งเลย ผมว่ามันขายฝันพี่ ยังไงก็ฝากร้านนะครับผม บี เอ็น ที Racing อยู่พุทธมณฑลสายเจ็ดครับ ติดตามได้ที่ Facebook กลายแอดได้พี่ บี เอ็น ที Racing เลยครับตรงตัวทำหมดพี่รถเก๋งผมก็เยอะไฟฟ้าผมก็เยอะพี่